สวัสดีเพื่อนชาว 4 Wheel Time ด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับ Neo Tridagger รุ่นใหม่คุณผู้ชมเป็น Carbon Special นะ รุ่นนี้คุณผู้ชมเป็นรุ่น Carbon Special แล้วก็ออกแบบมาเนี่ยเป็นรุ่นใหม่กว่าตัวเก่าแน่นอนนะ โครงสร้างอะไรก็ใหม่ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่นดุจชอบเลย เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าใครเป็นสาวกหรือแฟนๆทามิยาพูดตรงนี้เลย คุณควรมีเก็บไว้เลย เพราะว่าในบรรดาตัว Special ทั้งหมดเนี่ยเราว่าตัวนี้รายละเอียดดีมากแล้วก็เยอะมากเลยคุณผู้ชม หน้าข้างกล่องเขาเนี่ยก็จะบอกไว้เลยคุณผู้ชมว่าแต่ละอย่างนั้นเป็นอย่างไรอย่างเช่นตัวโครงเนี่ยเป็นคาร์บอนล้อเนี่ยเป็นล้อแบบแข็งนะเป็น hard tire นะเป็น hard เป็นล้อแข็งนะแล้วก็มี groove pattern ด้วยก็คือเป็นคล้ายๆดอกยางนะ roller ข้างหน้าเนี่ยขนาด 13มิลลิเมตรเป็น metallic gray เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะทั้งหมดเนี่ยออกแบบมาสวยงามมากแบตเตอรี่ไม่ได้ใส่เอาไว้นะแล้วก็มี easy lock ด้วยตัว carbon reinforce เหมือนกันตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลย แล้วมันสวยมากๆ คุณผู้ชมด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่าเป็น resin rear roller stay คุณผู้ชมเป็น metallic gray เหมือนกัน อันนี้คือสวยทั้งหมดเลยเหมือนกัน เดี๋ยวเราคุณผู้ชมได้ดูพร้อมๆกันแน่นอน นะและนี่ก็คือรถที่นดุจเนี่ยทำการต่อเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมตัวนี้สวยแบบสวยมากๆคุณผู้ชม เรามาดูความพิเศษก่อนเลยละกันอย่างที่หนึ่งคือสติกเกอร์เนี่ยไม่ได้ห่วยแตกเหมือนกับรถการ์ตูนรุ่นแรกที่นดุจบอกว่ายังไงสติกเกอร์คุณก็เด้งออกมาแย่มากๆ ตัวนี้รายละเอียดดีมากจริงๆคุณผู้ชมเริ่มต้นจากทีละตัวเลยละกันนะเราเริ่มจาก body ด้านบนก่อนคุณผู้ชม body ด้านบนเนี่ยดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรนะและเราจะบอกคุณผู้ชมว่าเราไม่ได้ติดสติกเกอร์แต่ตรงนี้เนี่ยตัว body เนี่ยเขาทำมาเป็นแบบ matte หรือว่าแบบด้าน และตรงกระจกเนี่ยเขาทำมาเป็นแบบว่าเงาเงาสีดำอันนี้เขาทำมาให้เลยนะเราไม่ต้องไปทำเพิ่ม สวยงามมากคุณผู้ชม body สวยมากจริงๆ คือเห็นครั้งแรกเนี่ยชอบเลยรายละเอียดของสติกเกอร์นั้นยังค่อนข้างเหมือนเดิม แต่ตัวที่แตกต่างไปจากตัวของตัวเก่านิดนึงก็คือสัญลักษณ์ CMC ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นั้นมีการเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็คำว่า Neo Tridagger ตรงนี้หายไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยๆ ดูแล้วกันเนาะตัว body ด้านข้างก็ยังสวยงามอยู่ ในขณะเดียวกันเนี่ยนดุจเอาสติกเกอร์มาให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเขาก็มีให้เราเนี่ยเลือกสรรว่าคุณนั้นอยากจะได้สติกเกอร์แบบกระจก body เนี่ยคุณอยากได้เป็นสีทองหรือว่าสีดำคือนดุจมองว่าสีดำเนี่ยมันเท่อยู่แล้วก็เลยไม่ได้ใส่ลงไป แต่อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบนะคุณผู้ชม มีชื่อของทากาบะเรียวเหมือนเดิมนะ มีชื่อของทากาบะเรียวเหมือนเดิม เราก็สามารถที่จะแปะลงไปที่ด้านข้างของตัวกระจกได้ ซึ่งเนี่ยอุตส่าห์เว้นวรรคไว้ไม่ ไม่ได้ติดเลยจนกระทั่งเนี่ยจะมาติดพร้อมกับคุณผู้ชมให้ดูตรงนี้นี่เราก็สามารถติดได้ว่าเป็นทาคามะเรียวแบบนี้คุณผู้ชมสวยมากนะแล้วก็ด้านบนอย่างที่พูดไปว่าคำว่า Neo Tridagger CMC ตรงนี้หายไปแล้วก็มาเป็นชื่ออยู่ตรงนี้แทนเดี๋ยวเอาตัวเก่ามาเทียบนิดนึงแล้วกันจะได้เห็นภาพเมื่อเทียบกับ body ตัวเก่าเนี่ยนอกจากจุดที่บอกไปเช่นโลโก้เอยหรือว่าปีกข้างบนเอยเนี่ยสัดส่วนเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าด้านหน้าจะมีความแตกต่างนิดนึงก็คือตรงเดือยที่ใส่ตรงนี้เนี่ยไอ้รุ่นนี้เนี่ยสามารถไปใส่ Super One ได้แต่ไอ้โครง Super One ตัวนี้เนี่ยไปใส่ Super Two ไอ้ต้องฝืนนิดนึงเพราะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเดือยตัวที่มันใส่เข้าไปได้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด2อันแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสติกเกอร์ทำมาแย่จริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าตัวไฟด้านหน้าเนี่ยแล้วดูแกะออกมาอันนึงโอ้แบบกาวกับสติกเกอร์มันหลุดออกจากกันอะแบบแย่มากแบบเราไม่เคยเจออะไรที่มันแย่เท่านี้มาก่อนคือเราคิดว่าเฮ้ยคุณแบบคือเราคิดว่าทุกคนมีความทรงจำกับเนี่ยหายไปแล้วเนี่ยหลุดไปแล้วเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมดูสิเนี่ยคุณผู้ชมยังพูดไม่ทันขาดคำเลยสติกเกอร์หายไปแล้วเห็นปะ คือแบบโอ้โห แย่มากจริงๆอะแบบสติกเกอร์นี่ขนาดนั้นดูติดกาวแบบกาวแท่งยูฮูช่วยไปแล้วนะ มันก็ยังแบบหลุดอยู่ดีอะโอ้เซ็งอ๋อเจอแล้วอยู่นู่นเลยไกลเลยคราวนี้เอาไว้ก่อนกันแล้วกันคุณผู้ชมกลับมาดูตัวนี้ก่อนแล้วกันนะด้านล่างของ body เองเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมว่ามันเป็นแบบด้านสวยจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเขาทำมาแบบทำดีมากเขียนไปเลยว่าเป็นเขียนว่าโคชิตะโชกาคูคันคุณผู้ชม1996ทามิยานะอันนี้เขียนไว้ ตรงนี้สวยงามมากๆนะอันนี้ประทับใจสติกเกอร์ก็ดีกว่ารุ่นแรกเยอะมากนะมาดูตัวชัสซีบ้างคุณผู้ชมชัสซีเนี่ยเลือกใช้แบบ Super Two สิ่งที่เราชอบคือตัวนี้ก่อนเลยตรงนี้เนี่ยเขาเลือกใช้วัสดุแบบด้านคือด้านตัวชัสซีเนี่ยมันเป็น คาร์บอนอันนี้เข้าใจได้นะแต่ว่ารายละเอียดต่างๆอย่างเช่นตัวของเนี่ยเห็นไหมสีมันจะออกเทาๆหน่อยเป็นแบบ metallic นิดนึงทำให้เราดูแบบเป็นเหล็กๆหน่อยนะแม้กระทั่งตัวล็อกถ่านหรือที่ล็อกถ่านเนี่ยตัวนี้ก็ออกมาแบบค่อนข้างจะ กลมกลืนกันแบบคือทำออกมาดีมากคุณผู้ชมดูตัวล้อนะคุณผู้ชมล้อของเขาเนี่ยตัวล้อแม็กก็ไม่เหมือนกับรุ่นเก่าเห็นไหม CMC ตัวนี้เนี่ยมันมีสติกเกอร์ที่เต็มตัวแรกมันจะมีแค่ตรงนี้แต่ตัวนี้มีเต็มเลยตัวยางยังสลักคำว่าทามิยาเอาไว้2ด้านนะคุณผู้ชมและตัวดอกยางที่เราพูดกันก็คือมีใส่ไปเป็น groove pattern เนี่ยที่เขาว่ากันนะคุณผู้ชมนี่ตัวดอกยางที่ใส่เข้ามาตรงนี้ส่วนเกียร์ที่ให้มารุ่นนี้เนี่ยให้เกียร์เวอร์ชัน 3.5 มาซึ่งเป็นเกียร์ที่เร็วที่สุดนะณตอนนี้ของทามิยาเลยก็คือเป็นเกียร์ที่มีรอบที่เร็วที่สุดรวมถึงการเปลี่ยนของ Super 2 นั้นก็เปลี่ยนได้ง่ายโครงสร้างของตัวชัสซีเองเนี่ยก็แข็งแรงกว่าตัวของ Super One เยอะมากๆล้อเนี่ยก็เป็นล้อขนาดกลางนะแล้วยางก็เป็นยางแข็งยางแข็งดียังไงเวลาเราลงไปเนี่ยมันไม่ค่อยเด้งเวลาเรากระแทกแรงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเด้งแต่เวลาแข่งจริงแนะนำให้แกะไอ้พวกนี้ออกให้หมดนะคุณผู้ชมเวลาแข่งจริงแนะนำให้แกะไอ้พวกนี้ให้หมดนะคุณผู้ชมหลุดแน่นอนอันนี้เขาไว้ใส่สวยๆมากกว่าเนาะโอเคทีนี้ดูก็ไม่ได้ใส่ตัวนี้เหมือนกันคุณผู้ชมตัวนี้เป็นตัวหางมันอะด้านหลังตัว roller stain ตัวนี้นะเขาก็ทำเป็นสีเทาๆเหมือนกันถ้าเราเทียบกันเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความ สวยงามมากแล้วก็ พิถีพิถันและมีความแข็งแรงเยอะ ตัว roller เองเนี่ยก็ใช้ metallic gray ไม่ได้เป็นสีดำคือเป็นสีออกเทาๆทั้งหมด ดังนั้นเราจะเห็นว่าในตัวเครื่องนี้เนี่ยนอกจากตัวชัสซีที่อยู่ด้านล่างเขา นอกจากตัวชัสซีที่เป็นสีดำแล้วเนี่ยส่วนอื่นๆเนี่ยแทบจะกลายเป็นสี metallic gray หรือสีออกเทาๆทั้งหมดเลยคุณผู้ชม สวยงามรายละเอียดดีมากๆ ชอบจริงๆ ตัวล็อกมอเตอร์เองก็ตามแต่คุณผู้ชมเขาก็ใส่สีตัว metallic gray มาเหมือนกัน สวยงามแล้วก็ดูแข็งแรงมาก รุ่นนี้เหมาะแก่คนที่ต้องการสะสมอะไรที่มันดูแล้ว ดูดีมีราคานะ ตัวนี้ไม่เกิน 500 บาทถ้าดูซื้อมาไม่เกิน 500 บาท คือทำมาดีมาก และตัวท่อไอเสียงเขาเองเนี่ย ตัวท่อไอเสียงเขาเองเนี่ยก็เป็น metallic gray เหมือนกันนะคุณผู้ชมเป็นไง Neo Tridagger รุ่น Carbon Special ตัวนี้สวยมากมากเลยทีเดียวนะ ขออนุญาตทิ้งท้ายไว้เล็กน้อยคุณผู้ชมตัวนี้ด้านหลังเนี่ยที่มีสติกเกอร์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ก็ได้นะ เห็นไหมรายละเอียดเยอะขนาดว่าเฮ้ยคุณอยากจะใส่ตัวกระจกไม่ใส่ก็ทำได้ หรือว่าคุณอยากจะใส่รายละเอียดตรงไฟตรงนี้เปลี่ยนก็ทำได้เช่นกัน ตัวรถตัวนี้เนี่ยโหถ้าเอาไปแข่งเนี่ยน่าจะวิ่งดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆ จุดหนึ่งที่นักแข่งส่วนใหญ่ต้องการคืออยากให้อุปกรณ์มันพังน้อยที่สุด เพราะบางทีหลุดโค้งหรือว่ามันแหกรางออกไปเนี่ยมันพังใช่ไหมอันนี้ก็แข็งแรงขึ้นมันก็ดี และนี่คือรีวิว Neo Tridagger ZMC Carbon Special นั่นเองคุณผู้ชมใครที่ชอบคันนี้ รีบไปหามาสะสมได้เลยนะนดุจแนะนำเลยว่าตัวนี้คู่ควรแก่การสะสมมาก ๆ เลยทีเดียวสำหรับวันนี้รายการ 4 Wheel Time ต้องลำลาไปแล้วคุณผู้ชมช่วงนี้โควิดระบาดน่าจะมีมาให้ดูกันเรื่อยๆ เยอะๆ นะ กดติดตามเอาไว้ด้วยละกันขอบคุณทุกคนที่ชอบในสิ่งที่นดุจชอบ ขอบคุณที่รักในสิ่งเดียวกับที่นดุจรัก ขอบคุณที่เข้ามาดูทุกๆ อย่างที่นดุจพยายามจะทำขอบคุณจริงๆ เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย
突然ときめいたの。今すぐ捕まえたい。 Yeah, yeah, yeah. 恋のターゲット。